สวัสดีค่ะ ชาวธาตุดินมังกรพฤษภกันย์ทุกคนทุกท่านนะคะ คลิปนี้จะเป็นการทำนายดวงโดยรวมให้กับคุณนะคะ ในหัวข้อที่ว่าการเปลี่ยนแปลงที่กำลังจะเกิดขึ้นในเร็วๆนี้นะคะ การเปลี่ยนแปลงที่จะเกิดขึ้นในเร็วๆนี้จะเป็นอย่างไรกันบ้างนะคะ random นะคะ ขอให้พลังงานนี้อยู่ประมาณสัก 3 เดือนหลังจากที่ดูคลิปนะคะ เอาเร็วๆนี้เราเอาแค่ 3 เดือนพอนะคะ หลังจากดูคลิปเนี้ยภายใน 3 เดือนมันน่าจะมีการเปลี่ยนแปลงแบบนั้นประมาณนั้นนะคะ เพราะฉะนั้น random มันก็คือเอาสมมตินะคะ 3 เดือน 6 เดือนนะคะ เลื่อนผ่านมาเจอคลิปนี้แล้วก็อยากจะกดเข้ามาดูก็แปลว่าพลังงานของเราเชื่อมโยงกันนะคะ เพราะฉะนั้น 3 เดือนหลังจากดูคลิปนะคะ อาจจะมีการเปลี่ยนแปลงนั้นๆเกิดขึ้นก็เป็นไปได้ ซึ่งอาจจะไม่ตรงหรือไม่แม่นเลยด้วยซ้ำนะ เพราะว่ามันเป็น random นะคะ มันเป็นการสุ่ม เอาล่ะชาวธาตุดินนะคะออมขออนุญาตดูสถานการณ์ปัจจุบันของคุณก่อนที่เราจะไปดูว่ามันจะเปลี่ยนแปลงยังไงนะคะ สถานการณ์ปัจจุบันที่ชาวธาตุดินต้องเผชิญอยู่นั้นเป็นอย่างไรบ้างนะคะ The Sun ค่ะ ชาววันอาทิตย์หรือสิงห์ ชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนู แล้วก็ชาวธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิกนะคะ เราก็มี3ถ้วยขึ้นใต้สำรับ สถานการณ์ปัจจุบันของชาวธาตุดินบ่งบอกว่าตัวคุณเองนั้นทำอะไรบางอย่างอยู่ในกลุ่มเพื่อนนะคะ ไม่ว่าจะมีความรักนะคะกับเพื่อน มีความรักกับคนในกลุ่มสังคมเดียวกันนะคะ หรือว่าทำอะไรร่วมกันกับกลุ่มเพื่อน ห้วงเวลานี้ชาวธาตุดินน่าจะมีโอกาสใหม่ๆเข้ามา The Sun นะคะ เป็นโอกาสที่ โอ้โห ดีมากนะคะ อาจจะเป็นโอกาสในหน้าที่การงานนะคะ หรือว่าจะเป็นโอกาสทางความรักก็ตาม ออมว่าชาวธาตุดินคุณกำลังค่อนข้างแฮปปี้กับสถานการณ์ที่เป็นภาพรวมนะ ไม่ว่าจะเป็นการงานนะคะ เป็นความรัก การอยู่ในสังคมอะไรต่างๆนะคะ ดูค่อนข้างดีนะคะ ออมบอกว่าสถานการณ์ปัจจุบันดูค่อนข้างดีตามที่ไพ่ขึ้นมาเลยนะคะเพราะฉะนั้นภาพรวมแสดงว่าค่อนข้างดีค่ะ ความรัก การงาน และนะคะ การเงินก็ต้องดีด้วยนะ ภาพมันขึ้นมาแบบนั้นนะคะ เอาละทีนี้เราไปดูกันเนาะว่าการเปลี่ยนแปลงที่กำลังจะเกิดขึ้นในเร็วๆนี้ของชาวธาตุดินคืออะไรคะ การเปลี่ยนแปลงที่กำลังจะเกิดขึ้นในเร็วๆนี้ของชาวธาตุดินคือ The Tower นะคะ ชาววันอาทิตย์นะคะ หรือเมษนะคะ หรือพิจิกก็ได้นะคะ ชาวพฤษภนะคะ ชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนู การเปลี่ยนแปลงในเร็วๆนี้ที่กำลังจะเกิดขึ้นนะคะ Eight of Cups ใต้สำรับ Eight of Pentacles ถ้าเป็นเรื่องการเงินบอกได้เลยว่าไปได้เรื่อยๆนะ ชาวธาตุดินนะ ยังไปได้เรื่อยๆอยู่ เพราะว่าดูแล้วเนี่ยการเปลี่ยนแปลงที่จะเกิดขึ้นเนี่ย มันเป็นการเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นแบบปุบปับฉับพลันกระทันหันนะคะ หรือว่าเป็นการเปลี่ยนแปลงที่ต้องเกิดขึ้นนะคะ The Tower มันเป็นไพ่ Major Arcana ยังไงมันก็จะต้องเกิดขึ้นนะคะ เรื่องเงินเนี่ยออมว่านะ เป็นไปได้ว่าสถานการณ์แม้ตัวคุณเองจะยังพอหาเงินได้เรื่อยๆนะคะแต่ว่าออมมองเห็นว่าผู้สนับสนุนของคุณเนี่ยดูมีอาการ เขาเรียกว่า ไม่สามารถ support คุณได้เหมือนเดิมนะคะชาวธาตุดิน ผู้สนับสนุนของคุณเนี่ยนะคะ The Empress ที่ขึ้นตรงเนี้ยเป็นผู้หลักผู้ใหญ่เป็นใครบางคนเนี่ยดูมีอาการ เขาจำเป็นนะคะต้องไปพัฒนาตัวเองหรือว่าอาจจะมุ่งเน้นที่ตัวเองเป็นหลักสำคัญนะดูแล้วอาจจะไม่ได้มา support มาสนับสนุนคุณ เหมือนอย่างที่เคยเป็นมานะคะเนี่ยเพราะว่าไพ่มันตก8ถ้วยที่ปิดตรงนี้นะแต่ถึงอย่างนั้นก็เถอะนะต่อให้ผู้สนับสนุนของคุณเนี่ยจะมีอาการห่างหายไปบ้างนะคะมีอาการไม่สามารถช่วยเหลือคุณได้เต็มเม็ดเต็มหน่วยเหมือนที่เคยเป็นนะคะแต่คุณก็ยังสามารถไปได้เรื่อยๆอยู่เพราะฉะนั้นการเปลี่ยนแปลงเรื่องเงินเนี่ยเอามองว่าไม่ได้หนักหนาสาหัสมากนักนะคะก็แค่ว่าเอาล่ะ เงินเก็บมันลดน้อยมันล่อยหลอไหมนะคะหรือว่าตัวคุณเอง อาจจะอยู่ในสถานการณ์ที่ มีเงินเก็บนะคะ แต่ว่า อาจจะเป็นห้วงเวลาที่คุณกำลังพยายามเก็บเงิน การเปลี่ยนแปลงอีกด้านหนึ่งนะคะบางคนเงินเก็บล่อยหลอแต่การเงินยังหาเข้าได้เรื่อยๆแต่บางคนอยู่ในสถานการณ์ของการพยายามเก็บเงินค่ะ จะเป็น2 part นะบางคนเนี่ยเงินเก็บร่อยหลอกับไปเกี่ยวกับเรื่อง ที่คุณต้องไปใช้จ่ายความสุขส่วนตัวอะไรบางอย่างไม่รู้นะ นะคะก็เลยเงินเก็บร่อยหลอไปแต่ในบางส่วนเนี่ยดู เหมือนกับว่าการเงินของคุณเนี่ย ยังไปได้เรื่อยๆจนกระทั่งคุณเนี่ยรู้สึกว่าอยากจะเก็บเงินนะคะอยากจะเก็บเงินแต่มันอาจจะยังไม่ได้รู้สึกว่ามันมากพอเท่าที่คุณต้องการนะคะ ดูแล้วไม่น่าหนักหนานะการเปลี่ยนแปลงของคุณถ้าเป็นเรื่องการงานนะคะ เรื่องการงาน ในบางเคสเนี่ย มีความรู้สึกไม่ค่อยพึงพอใจนะในเรื่องงาน นะคะ เหมือนกับ อย่างที่บอกอะบางคนก็ยังมีความสุขกับงานที่ทำแต่ดูแล้วมันไม่ค่อยได้อย่างใจไม่ค่อยตอบโจทย์ในเรื่องของความรู้สึกของคุณนะ บางคนมีโอกาสที่อยากจะเดินทางโยกย้ายอะไรด้วยหรือเปล่านะเหมือนอยากออกจาก comfort zone อยากไปผจญภัยนะคะแต่ทำได้แค่ก้มหน้าก้มตาทำไปเรื่อยๆอ่ะ ทำได้ก้มหน้าก้มตาทำได้แค่ก้มหน้าก้มตาทำไปเรื่อยๆแสดงว่าการเปลี่ยนแปลงของคุณเนี่ยจะเกี่ยวข้องกับอารมณ์ของคุณบางอย่างที่ฉันอยากจะทำลายกำแพงตัวเองออกจาก comfort zone มันก็ดีในระดับหนึ่งแต่ฉันเหมือนเริ่มอยากจะพัฒนาตัวเองอยากจะทำอะไรที่มันได้ออกจากตรงนี้ไปผจญภัยบ้างอะไรบ้างนะคะ แต่สุดท้ายก็ยังต้องไปเรื่อยๆอยู่นะกับงานที่ต้องทำนะคะ เรื่องความรักบ้างดีกว่าเรื่องความรักมีอะไรเปลี่ยนแปลงบ้าง เอามองเห็นว่า คนที่ดีต่อใจมากที่สุด นะคะ คุณจะมีความรู้สึกว่าความสัมพันธ์ไม่ค่อยตอบโจทย์แล้วค่ะ ชาวธาตุดินนะคะ การเปลี่ยนแปลงที่มันเกิดขึ้นมันเกิดจากสภาวะอารมณ์ด้วยส่วนหนึ่งนะ คือรู้สึกว่าการอยู่คนเดียวหรือว่าการที่ จะเติมเต็มความสุขให้ตัวเองเนี่ยมันเป็นเรื่องที่เหมือนจะโอเคกว่านะคะ เพราะฉะนั้นถ้าเป็นในเรื่องของความรักเนี่ยก็คงจะรู้สึกเอ๊ะมันไม่ค่อยตอบโจทย์แฮะ นะดูแล้วมันเหมือนกับไม่ได้อย่างใจบางอย่างนะคะ แต่มันยังไปได้เรื่อยๆ มันยังไปได้เรื่อยๆ เพราะฉะนั้นบอกได้เลยว่าการเปลี่ยนแปลงที่จะเกิดขึ้นภายใน 3 เดือนของคุณเนี่ย ไม่ได้ร้ายแรงมาก ทรงมันเป็นเรื่องของอารมณ์ความรู้สึกค่ะ ไม่ว่าจะเป็นการงานการเงินและความรักเนี่ยนะ มันแค่ไม่ได้อย่างใจคุณคุณรู้สึกว่ามัน ไม่ได้อย่างใจแค่นั้นเอง แต่สถานการณ์ภาพรวมมันยังไปได้อยู่นะคะเอาล่ะเพราะฉะนั้นเรามาดู บทสรุปแล้วกันนะคะว่าไพ่มีอะไรอยากจะให้คำแนะนำชาวธาตุดินบ้างนะคะ ไพ่อยากจะแนะนำชาวธาตุดินว่าอย่างไรบ้างคะ Justice นะคะชาวตุลนะคะ ชาวธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิก Two of Wands Ace of Pentacles Ace of Wands ใต้สำรับ Eight of Swords นะคะ ชาวno ไม่ใช่ โอเค <laughs> แค่นั้นขอโทษค่ะ อ่ะไพ่มีอะไรอยากจะแนะนำนะคะ ชาวธาตุดินบ้างอย่างนั้นหรอ เลิกยึดติดกับอะไรเดิมๆเนาะ จริงๆแล้วชาวธาตุดินตัวคุณเองอาจจะเป็นคนที่แบบว่า ค่อนข้างชอบอะไรที่มันมั่นคงนะคะ เป็นคนที่ต้องการความยุติธรรมในชีวิตนะคะ ไม่ค่อยชอบอะไรที่มันตุกติกคุณอาจจะเป็นคนที่ในห้วงเวลานี้คงจะเขาเรียกว่าอะไรอะ ชอบความมั่นคงแล้วก็อยากได้ความยุติธรรมนะคะไม่ชอบเอาเปรียบใครแล้วก็ไม่ได้อยากให้ใครมาเอาเปรียบนะคะเหมือนกับว่าคุณจะสวมพลังงานนั้นนะแต่ว่าไพ่แนะนำว่าเฮ้ยลองมองโลกกว้างๆบ้างสิ ว่าตอนเนี้ยเขามีอะไรไปถึงไหนกันแล้วนะคะ บางทีโอกาสใหม่ๆนะคะไม่ว่าจะเป็นโอกาสทางการเงินนะคะโอกาสทางการงานนะหรือโอกาสทางความรักต่างๆอาจจะอยู่ในโซเชียลอินเทอร์เน็ตออนไลน์ก็เป็นไปได้ นะคะเพราะฉะนั้นจริงๆอินเทอร์เน็ตโซเชียลออนไลน์เนี่ยแหละเป็นแหล่งความรู้ชั้นดีนะคะ ใครไม่รู้นะกูรู้ใช่ไหม Google <laughs> ใครไม่รู้กูรู้นะคะ ก็ลองดูแล้วกันนะคะเพราะออมมองเห็นว่าไม่ว่าจะเป็นความรักการงานการเงินสิ่งใหม่ๆนะคะที่มันจะบังเกิดขึ้นในชีวิตคุณเนี่ยนะที่มีโอกาสที่จะชักนำคุณให้ออกจาก comfort zone ไปผจญภัยคุณจำเป็นที่ต้องออกไปมองโลกกว้างซึ่งการไปมองโลกกว้างดูจากหน้าไพ่เนี่ยมันไม่ได้ไหนไกลเลยอะนะ search อินเทอร์เน็ตดู Google ไปดูซิเขามีอะไรกันตรงนั้นตรงนี้ตรงโน้นคุณอาจจะได้ไปเจอกับ อะไรใหม่ๆก็เป็นไปได้นะเลิกเขาเรียกอะไรอะเลิกตีกรอบตัวเอง8ดาบออมมีความรู้สึกว่าคุณเนี่ยอยู่ในสถานการณ์ที่ค่อนข้างอึดอัดคับข้องใจ บางคนการเงินก็ยังมีความตึงมืออยู่บ้างนะคะ ความรักก็ดูข้อจำกัดเยอะ แต่ออมว่ามันเป็นการที่คุณเนี่ยผูกพันตัวเองไว้กับความคิดหรือเปล่านะสำหรับ8ดาบอันนี้เพราะว่าดูแล้วโอกาสมันล่องลอยอยู่ในอากาศ มันล่องลอยอยู่ในโลกโซเชียล นะคะ เพราะนั้นลองดูแล้วกันว่า บางทีมันอาจจะมีอะไรบางอย่าง เปิดโอกาสใหม่ ๆ ให้คุณนะคะ โดยที่เราต้องออกจากกรอบก่อนนะคะ ดูแล้วอาจจะเป็นคนคิดเยอะ ข้อแม้เยอะนะคะ หรือเปล่านะคะ ข้อจำกัดตรงนี้ เพราะฉะนั้นแสดงว่าบางคนการเงินเนี่ยแม้ว่ามันยังจะไปได้เรื่อยๆ แต่อาจจะมีอาการตึงๆบ้างนะคะ การงานก็ดูน่าอึดอัดนะ ความรักก็ดูข้อจำกัดเยอะนะ อาจจะต้องลองแก้เชือกให้ตัวเองไหมคะชาวธาตุดินเนาะ ลองแก้เชือกออก เอาผ้าที่ผูกตาไว้ออกนะคะ ดาบเนี่ยมันไม่ได้ปักล้อมคุณเลยแก้เชือกออกคุณก็เดินออกมาได้แล้วนะคะ เพราะฉะนั้นก็ลองดูว่าเฮ้ยมันมีโอกาสอะไรใหม่ๆ ลองไปเปิดหูเปิดตาบ้างสินะคะ อาจจะนำพาการเงินการงานเผลอๆความรักเนี่ย นะดูแล้วจะมีแบบสายหวานนะเข้ามาในชีวิตคุณนะเนี่ย นะ จะมีสายหวานนะเข้ามาในชีวิตคุณคนใหม่ๆ ความสัมพันธ์ใหม่ๆนะคะ เอาล่ะก็ ลองเอาคำแนะนำไปปรับเปิด Oracle ให้หน่อยแล้วกันเนาะ ช่วงนี้กลับมาใช้ Oracle นางฟ้านะคะเพราะว่า เปลี่ยนบ้าง <laughs> เอาล่ะสำหรับนะคะการเปลี่ยนแปลงที่จะเกิดขึ้นในเร็วๆนี้ของชาวธาตุดิน นางฟ้ามีอะไรอยากจะบอกบ้างเอ่ยนะคะ trust ค่ะจงเชื่อมั่น let go ปล่อยมันไปและ forgiveness นะคะให้อภัย compromise การประนีประนอมนะคะ trust เนี่ยมองว่าน่าจะเป็นการเชื่อมั่นในตัวเอง ซึ่งจริงๆ การเชื่อมั่นในตัวเองนั้นเป็นสิ่งที่ดี ถ้าเดิมทีชาวธาตุดินสูญเสียความมั่นใจในตัวเองจำเป็นต้องเรียกความเชื่อมั่นกลับมา แต่ถ้าคุณมีความเชื่อมั่นในตัวเองมากเกินไปจนตีกรอบกลายเป็นคิดเยอะตีกรอบความคิดตัวเองออกมาว่าต้องปลดปล่อยมันไปซะบ้าง นะคะ เพราะฉะนั้นแล้วมันจะมี2ประเด็นนะคะ คนที่เชื่อมั่นในตัวเองอยู่แล้วนะคะ ก็มองว่าเอาละงั้นเราก็ต้องออกไปนะคะ let go คือปลดปล่อยตัวเองเพื่อไปเจอโลกกว้างบ้าง ไม่ว่าเราจะเคยเจอกับสิ่งใดๆมาก็แล้วแต่ที่ทำให้เรานะรู้สึกว่า ไม่ค่อยอยากจะให้อภัยอ่ะไม่อยากให้อภัยคนที่เรารัก ไม่อยากให้อภัยสังคมที่เราอยู่ ไม่อยากให้อภัยเพื่อนร่วมงาน ไม่อยากให้อภัยคนที่เคยมีปัญหาเรื่องเงินกับเราหรืออะไรหรือเปล่า หรือไม่อยากให้อภัยตัวเองก็ตามนะบางที8ดาบคือการที่เราคิดไม่ดีกับตัวเองหรือเปล่านะเพราะฉะนั้นจงปล่อยไปค่ะ ปล่อยทั้งหมดนั่นแหละ การเชื่อมั่นตัวเองเป็นสิ่งที่ดี แต่ต้องปล่อยวาง ความคิดที่ตีกรอบ นะคะ ปลดปล่อยมันออกไป แล้วก็ให้อภัยตัวเอง ให้อภัยผู้อื่น ให้อภัยสังคม ให้อภัยโลกนี้ อะไรก็แล้วแต่นะคะ compromise คือการประนีประนอมนะคะ ก็คือการที่ชาวธาตุดินนั้นจะสามารถออกจาก comfort zone ได้ แกะผ้าผูกตา แกะเชือกที่มัดตัวเอง แล้วไปสู่โลกกว้างไปสู่สิ่งใหม่ ๆ ได้นั้น อาจจะจำเป็นต้องประนีประนอมกับตัวเราเอง หรือกับสังคมสิ่งแวดล้อมคนรอบข้างต่างๆ ที่จะเข้ามาข้องเกี่ยวในชีวิต ลองดูซิว่าจิตที่ให้อภัย ใจที่ให้อภัย การประนีประนอม จะเป็น keyword สำคัญที่ทำให้คุณน่ะออกมาจาก 8 ดาบ ที่ปักล้อมคุณอยู่หลวมๆตรงเนี้ยนะคะ แล้วเพื่อเปิดตาเปิดใจมองโลกกว้างมากขึ้นได้ไหมนะคะ แล้วก็นี่คือการเปลี่ยนแปลงของชาวธาตุดินมังกรพฤษภกันย์ที่จะเกิดขึ้นนะคะ ขอตีซะว่าหลังดูคลิปนี้ภายใน 3 เดือนก็แล้วกันนะคะ พร้อมกับ keyword สำคัญที่จะช่วยให้คุณนั้นได้สามารถออกจาก comfort zone หรือว่าออกจากพันธนาการนะคะของดาบทั้ง 8 เล่มนี้ได้เพื่ออะไร เพื่อที่จะได้ไปประสบพบเจอกับโลกกว้างและสิ่งใหม่ๆนะคะ ความรักการงานการเงินที่จะเข้ามานั่นเองนะคะแล้วก็ฝากกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะคะ เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปจากออมวันนี้ ออมลาชาวธาตุดินไปก่อนแล้วนะคะ บ๊ายบาย